ต้นครับเป็นยังไงครับวันนี้
ใหญ่ดีครับ
คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่ปลาใหญ่ใช่ไหมครับ
ใหญ่ปลาใหญ่
พี่เซ็งอะครับเป็นไงบ้างครับ
ไป
มานะ
ยาไป2 เม็ด
ไอ้นิด ไงบ้างครับ นิดเป็นไงบ้าง
อร่อยดีครับ อร่อย
โอ้นี่ครับ
โดนค่าโฆษณาบอกว่า
ไม่โดน
ไม่ได้ค่าโฆษณาเลย ไม่ถามผมเลยผมพูดไม่ออกผมพูดอ้วก
โอ้โหดูวันนี้นี่คลื่นแรงมากนะครับตอนนี้ บ้างครับตอนนี้
ครับจะอ้วกครับ
จะอ้วกแล้วครับ
ครับผม
เฮียเซ็งอะครับ
จอที่คอหอยแล้วครับ
จอที่คอหอยเลยครับมันเป็นไงครับพี่ไหนลอง
อาการมันเป็นยังไงล่ะดูคลื่นเลยครับ
ครับ มันรุนแรงมากเลยเนาะวันนี้
โอ้
แย่เลย
คลื่นใหญ่กับปลาใหญ่อะครับ
คลื่นใหญ่กับปลาใหญ่จริงไหมครับ
ใช่ใช่เราไม่ได้ลงครับเราไม่รู้ว่ามันเต่าตัวใหญ่
หมอต้น
จริงครับ
หรือเปล่า
ไม่จริงอะครับ ขัดกันเองแล้วครับ <laughs> นี่นะครับพ่อครัวกำลังรับมีดรอนี่เป็นไง กูจะกระจันยังไงนะพี่
ก็ประกอบพ่อมันออกเปลือกปูน
อ๋อ
ช่วยเยอะ
นี่นะครับ โทรศัพท์อาจจะดีนะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยสั่นนะแต่ผมบอกเลยตอนนี้ขาผมสั่นงัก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 เลย นี่ครับ
ลูกมี3 เมตร
นี่ดูเป็นไงครับ นี่เรามา ดอนลีโอหรือเปล่าครับเนี่ย
พวกเราคือนักล่าอันดามัน
นักล่าอันดามัน
พวกเราคือนักล่าอันดามันครับพวกเราคือนักล่าอันดามันครับ
นักล่าอันดามันนะ
ครับ คือแค่นี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก คือแค่นี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก ใช่ไหม
คลื่นแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ไต่นิดทำอะไรอยู่
นี่ครับ
เฮ้ยโอมไปไหนแล้ววะมาดูปลาเร็ว
เขาบอกครับคลื่นใหญ่ปลาใหญ่ครับ
คลื่นใหญ่ปลาใหญ่นะพี่
ยังไงเป็นปัดเลยอ่ะ
มันไม่ผัดไม่มาเลยเหรอ นะครับจะเป็นตัวอะไรกันนะครับ
ตัวใหญ่แน่นอนครับ แล้วน่าจะใหญ่
ไต่นิดไต่นิด ไหนหันมานี่หน่อย ไต่นิดเป็นไงคลื่นใหญ่ปลาใหญ่ป่ะครับ
ใหญ่ครับลวกแล้ว
โอ้มันแดดมัน
ตอนแรกก็ไม่ได้
อันนี้คันผมนะถือว่าผมได้นะ <laughs> ไหนหลักฐานหลักฐาน ไหนหลักฐานหลักฐาน ไม่มีหลักฐานไม่ได้นะครับไม่มีหลักฐานคุณจะมากล่าวหาลอยๆไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อน คุณมากล่าวหาลอยๆไม่ได้นะ เดี๋ยว ไอ้ลอกผมลอกผม
คุณเอาไปหาเลย โอ้ยตีด้วยว่า หารสี่หารสี่ เฮ้ยใส่นิดไปได้กูช่วยไหม นั่งอยู่ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้หลับนะ
มันไม่ค่อยมาแต่นี้
เต็มแรก ตัวน้ำหนักเยอะแน่นอน เต็มแรกอะว่ามันล้า
ปลาตัวแรกของคลิปนี้นะครับ ปลาตัวแรกของคลิปนี้นะ
แพง
จะ40 เมตรแล้วครับ นี่มันสาย P8
ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ตอนนี้เหลือกี่เมตรครับพี่เบล
5ครับ33แล้ว
มาแล้วครับใกล้แล้ว คลื่นก็มาด้วยครับ คลื่นก็มาด้วยครับไม่ใช่แค่ปลา
ปลายคันแล้วปลายคันครับ
เยสเค
ไอ้โอ้ยไม่ใช่ปลา ไอ้นั่นมันก็หกปลาข้างบนเห็นปลากันแล้วเอาเรา
ตอนนี้กำลังตื่นเต้นมากเลยนะครับ เย้ยคลื่นใหญ่ปลาใหญ่นะครับคลื่นใหญ่ปลาใหญ่ยิงเคนะประเด็นใส่ขา
ขา
เหลือ18 เมตรแล้ว
ไม่ยอมแพ้นะครับ
ไต่นี้หันมาขอสามคำขอสามคำไต่นี้แล้ว แช่งให้หลุดแล้วทุกคนแช่งให้หลุดแล้ว เอ้ย เหลือ10 เมตรสุดท้ายนะครับ กระสอบกระสอบ การโค้ง
5 เมตร5 เมตร
ตอนนี้ตื่นเต้นมาก โอ้ยมาแล้วขาวมาเลยครับ คลื่นก็ใหญ่คลื่นก็ใหญ่ ขาวขาวมาเลย โอ้ยมันยังสู้อยู่เลยนะครับ โอ้ย2 ตัว 3 ตัว
ตัว โอ้โห3 ตัว 4 ตัว yellow มาครับ 4 ตัว 4 ตัวครับ yellow หรือเปล่า โอ้ยอย่างนี้ได้แชมป์3
อ๋อมันเกี่ยวพุงมันก็เลยหนัก ไม่มาที โอ้
เอาดูเรื่องดี
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยไงล่ะ เอาแล้ว ฟันดิ แม่งเอาเป็นตัวเลย
เอาแล้วครับ ดูแล้วครับตอนนี้ครับโปรปุ้ยครับ เมื่อกี้ สายวิ่งออกไปประมาณครับเกือบ50 เมตรครับ
ใช่ใช่50 เมตรได้
ไม่แน่ใจนะว่าเป็นปลาอะไรครับแต่เป็นปลา สับปิลัดตัวยักษ์แน่นอนครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูหน้ากันอีกทีครับว่าเป็นปลาอะไรครับ
คลื่นใหญ่ปลาใหญ่ครับ
นี่ครับคลื่นใหญ่ปลาใหญ่ครับตอนนี้คลื่น นอกรัศมีชายฝั่งอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ แล้วก็ลมวิ่งประมาณสัก12 น็อต
นี่ครับแขนซ้ายตักไม่กลัวเมียแขนขวาครับ
นี่ครับ
ตัก
เมียก็ไม่กลัวผมเป็นไง
เมียก็ไม่กลัวผม
จัดเต็มครับวันนี้ครับ
โอ้ยนี่แม่งเป็นจิ๊กที่ใหญ่ที่สุดของผมแล้ววันนี้
น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วครับของพี่ปุ้ยวันนี้ครับ เมื่อสักครู่แกก็ได้ ทูน่าขึ้นมา1ตัวและงูตาแดงขึ้นมา1ตัวนะครับ ไซส์ประมาณ 2-3 โลครับแต่ตัวนี้น่าจะมี 7-8 แน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอน
น่าจะเป็นอาจจะเป็นอินทรีก็เป็นได้ครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นด็อกทูธก็เป็นได้ครับ
ปลาดอปลาดอ
ปลาโดนะครับอาจจะเป็นปลาโดก็ได้ครับ
สเตล่าแบบเบรกออกแบบไม่เกรงใจสเตล่า
ใช่เบรกออกแบบว่าวิ่งออกอย่างเดียวเลย
เนี่ยครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวหลุดนะมึง
มาแล้วครับมาแล้วครับเหลืออีกไม่กี่เมตรแล้วครับ เตรียมตัวครับว่าจะเป็นปลาอะไรครับนี่ ครับเด็กเรือเตรียมตัวเกี่ยวแล้วครับตอนนี้ครับนี่มีทีมงานมาให้กำลังใจนะครับ นี่ข้างบนก็มี1คนนะครับ
งานปลายืนครับ
เอาเรียกไต่นิดมาเรียกไต่นิดมาดู
ไต่นิดไต่นิด ไต่นิด มานี่หน่อยครับ มาดูพี่ปุ้ยหน่อย พี่ปุ้ยไม่รู้โดนปลาอะไรแล้วตัวใหญ่มากอ่ะ
เอาไม้เรียวมา
เกี่ยว
นี่ครับมาแล้วครับไต่นิดมา
เฮ้ย
ไต่นิดมาเทนแล้วนะครับ นี่อยู่ข้างๆโปปุ้ยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> นี่ครับ
โอ้ยเมื่อยเว้ย
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับเหลือประมาณ
เป็นร้อย
สัก50-60 เมตรครับใกล้จะถึงแล้ว อดใจรอสักครู่ครับ
หัวเรือไม่ได้
วันนี้เรามากับเรือ
เดี๋ยวผมบอกเทคนิคนะครับเมื่อกี้ก็เจอสั้นมานะครับเจอ พอมันไม่กินก็ตวัดคันตกน้ำ
โอ้ เมื่อกี้เจอแบบสั้นๆนะครับถ้ามันไม่กินก็เฟี้ยงคันทิ้งน้ำเลยครับ
กัดสาย ขาวมาแล้วขาวมาแล้วกุ้งเร็ว
นี่เรามากับ ไต่ฮุกนะครับโชคนนท์ซับฟิชชิ่งครับ
ใหญ่ โม
มาแล้วครับโอ้ขาวมาแล้วครับ
ถุงปุ๋ย
น่าจะ
เฮียเอ้ย
โอ้ย เฮ้ยไอ้ด็อกทูธครับ มาโอ้ด็อกทูธครับด็อกทูธครับ
ว่าอะไรมา โอ้ย
ข้างนะครับแต่ว่าไซส์ยังใช้ได้อยู่นะ ไซส์ประมาณสัก 3-4 โลได้ครับตัวนี้ นี่มาแล
นิ้เกเลิกนิเกเลิก
วนี่ครับ
โอ้ยว่า10
นี่ครับ
กว่าแล้ว
ข้างนะครับ
โอ้ยใหญ่กว่าของเยเต็กอีก
ใหญ่กว่านะครับ
ใหญ่กว่า
นี่ครับขอบคุณมากครับ
แน่เลยใหญ่กว่าแน่เลย
ยังแพ้มง
สนใจติดต่อ นำเที่ยวตกปลาได้เลยครับ
แพ้มง
0801432822 ครับเรือไต่ฮกโชคเนินซับฟิชชิ่งครับ
ถูกต้อง
ขอบคุณครับ
นั่งอย่างนี้เลยเอาคันเสียบกันนี่
โอ้ คันเสียบข้างอีกมั้งกูว่า
ข้างน้องกติกานะครับเราไม่โดนปรับนะครับ
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับตอนนี้ครับ
สองไม้ติดอะ
สองไม้ติดนะครับ ดูครับหลักฐานครับนี่คือด็อกทูธ ที่เคยได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ไม่ถึง5 วินาที
ไม่ถึง5ครับ
ไม่ใช่ไม่ถึง5นี่เลย
ลงไปก็สวนเลยครับ
ลงไปก็สวนเลย
ฮอตมากครับวันนี้ครับ วันนี้ทำบาปขึ้นมากครับ
นี่มึงชมกูหรือเปล่า ได้โปรกุงไงโปรกุงไงไหนเบอร์อะไรนะเรือไต่ฮกไงยังไงนะกุง
สนใจติดต่ออยากมาเที่ยวนำเที่ยวตกปลานะครับอยากมาสนุกแบบพี่ปุ้ยนะครับโทรมาได้เลยที่
มา
0801432822 ครับเรือโชคเมืองซับฟิชชิ่งนะครับย้ำนะครับเรือโชคเมืองซับฟิชชิ่งไต่ฮกครับสุดยอดครับ
เฟซบุ๊กอะไรนะไต่ฮกไต่ฮกใช่ไหม
Facebook ไต่ฮกไต่ฮกแล้วก็มีเพจนะครับเป็นเพจ เรือโชคเมืองซับฟิชชิ่งนะครับเพจชื่อเรือโชคเมืองซับฟิชชิ่งแล้วก็มีเพจของผมเองนะครับเชฟกรุงนะครับ ชื่อเพจคนหลังเรือคนหลังเรือครับคนหลังเรือโชคเมืองซับฟิชชิ่งครับเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กด
คนหลังอะไรนะ
subscribe แล้วก็อย่าลืมบีบมะนาวกับ บีบมะนาวกับ ขานะครับต้มยำ
ใช่เลยบีบ
มาแล้วครับมาแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรครับ อีกแล้วครับ โอ้ยเนี่ยจะบินไปขายจีนนะ
อุ้ย แดงมงแดง
โอ้ยมงเว้ย โอ้โหงงครับ เป็นยี่ห้อมั้งครับเมื่อกี้ได้ด็อกฟูดมาเรียบร้อยแล้ว
ทำอะไรกันอ่ะ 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 อะไรกันอ่ะ
โอ้โห ก็เจ้าเดิมนะครับ
ปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้วช่วยจิ๊กหน่อยครับ
กินเต็มปาก นอนไม่ได้แล้วเมาตอนนี้ก็ห้ามนี้เนาะ
นี่ครับดูแล้วครับจิกครั้งแรกครับในชีวิตครับ
อีกครั้งแรกครับ
ไม่รู้ปลาอะไรครับ แต่มีไซส์แน่นอนครับนี่ครับ
คันนี้มันหมานจริงๆ
นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ2 ตัว 3 ตัวไปใส่รังนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ
โอ้โหเป็นไงโอม
นี่ เป็นไงครับวิ่งครับวิ่งครับ ใช้ได้ครับไซส์ตัวนี้ใช้ได้เลย
เยี่ยม
นี่ครับ นี่ครับโบกุ้ยนะมาเทนให้น้องชายนะครับ
โอม เยี่ยม
นี่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ชัดหน่อยแต่ที่หน้าก่อน
ไปนึกแต่ที่หน้าก่อนหนึ่งทีนะครับกล้องได้ชัดนะครับ
โอ้ยยังไงเป็นไง
อุ้ยวิ่งครับวิ่งครับ
เกี่ยวข้าง
ใช้ได้เลยครับ
ค่อยๆเล่นลงช้าๆเร็ว ลงลงลง ลงลงเอาเร็ว
นั่นแหละแล้วก็ฟืบนั่นแหละ
นั่นแหละ นั่นแหละสวยงาม
นั่นแหละสุดยอดครับ
มีสองสามตัว
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นปลาอะไรครับตัวนี้ครับ จะเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นคนละยี่ห้ออื่น
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งเรื่อยๆครับ ไซส์ครับตัวนี้ครับ ก็แรงลมก็แรงครับตัวนี้ครับ
รับอีกเลยนะครับ
แต่เราก็ไม่กลัวนะเพราะว่าเราเป็นนักล่าอันดามันครับ
ดึงปล่อยเฉยๆ หมุน
ใช้ได้ครับ หมายนี้ครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับยิ่งดึกยิ่งปลาเริ่มเข้าครับอันดามันครับ ครับ
ได้
แฟนเพจนะครับบนหลังเรือช่างโอมครับ นี่ ช่วงเรือครับฟิชชิ่งครับเพจครับ ต่อมาเบอร์นี้ได้เลยครับตามนี้ได้เลยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดู พี่โอมต่อครับ ว่าเป็นปลาอะไรครับ
เออ
นี่ครับมาดูคนนี้ต่อครับว่าเป็นปลาอะไรครับ
มาแล้วขาวๆอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับขาวๆมาแล้วครับ
ปั๊มมาเร็วปั๊มมา
อุ้ย โอ้ดอกโอ้ยมงตาแดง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 
ด็อกทูด็อก
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้โห สุดยอดไปเลย โอมเป็นไงบ้าง
ปวดแขนเลยครับ สุดๆ หูแรงมันดีมากๆเลยอ่ะ
พูดเป็นขาตาหนึ่ง
ใช่ใช่มันขาดอยู่แล้วไม่เป็นไร เอามีโจรจะมาปล้นแล้วครับ โจรจะมาปล้นที่แล้วครับ เอาโอม ความรู้สึกเป็นไงครับ
เหนื่อยมากเลยครับ อ่อนเพลียเลยครับตอนนี้